มีโปรจุกๆมาให้สำหรับแฟนพันธุ์แท้น้ำหอมคลาสสิกซึ่งเป็นน้ำหอมยอดฮิตตลอดกาลของมาดามฟิน แม่แม่สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่ในคลังสินค้ามาดามฟิน แม่เห็นไหมข้างหลังนะคะ ใครที่อยากได้น้ำหอมมาดามฟินนะคะ ของจริงของแท้ส่งตรงจากบริษัทมาดามฟินนะแม่วันนี้เตรียมตัวได้เลยนะคะทรายมีโปรจุกๆมาให้สำหรับแฟนพันธุ์แท้น้ำหอมคลาสสิกซึ่งเป็นน้ำหอมยอดฮิตตลอดกาลของมาดามฟินสำหรับใครที่อยากได้น้ำหอมมาดามฟินรุ่นคลาสสิกตรงนี้4
มาก
ขวดนะคะแม่พิมพ์รหัสกไก่4นะคะราคา 1,990 บาท สิ่งที่ทรายให้พิเศษเพิ่มเข้าไป 7 ชิ้นด้วยกัน แม่เลือกน้ำหอมมาเลย 4 กลิ่นคละสีคละกลิ่นไปให้ใน
โอ
7 ชิ้น้นั้นมีอะไรบ้าง แม่โลชั่น รุ่นใหม่ล่าสุดจากมาดามฟินนะคะ โลชั่นทรายมีเป็น 10 กลิ่นนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะคละไปให้ทั้งหมดน้ำยาปรับผ้านุ่ม
โอ้
นะคะ
อาสบู
สบู่นะ
่
โอ้ยสบู
คะตรง่นี้เราจะคละไปให้ทั้งหมด 7 ชิ้น 1,990 หารออกมาแล้วเหลือตกขวดละประมาณ
497 บาท
497 บาทแม่โอนเงินแค่ 3 บัญชีพอ บัญชีบริษัทมาดามฟิน บัญชี MDF 1 บัญชี MDF
MBF 2
2 ถ้านอกเหนือจากนี้แม่ห้ามโอนเด็ดขาดเป็นมิจฉาชีพ โปรนี้มีทั้งหมด 11 ชิ้นนะคะ 1,990 แม่กดรหัสกไก่4ได้เลยนะคะ 1,990 บาท
990